ขอมาก็จัดให้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่บอกว่าไม่มีเวลาเฝ้ากราฟเลย ผมจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ วันนี้ก็เอาระบบเทรด M5 มาเทรดใน H1 ดูนะครับ ว่าจะสามารถทำกำไรได้ไหม แต่ต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าไวออกไปแล้วนะครับ ใครที่จะใช้ H1 เนี่ยต้องทนถือให้ได้ เทรด H1 เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันชิลมากนะครับ ถ้าคนไม่รีบเนี่ยยิ่งคุณไม่รีบ ยิ่งคุณ take action น้อย คุณก็มีโอกาสกำไรมาก เพราะว่าผลกระทบต่ออารมณ์น้อย ความเสี่ยงก็ต่ำนะครับ เคยได้ยินคำนี้ของ CK ไหมครับ เขาบอกไว้ว่าเทรดไม่มีวันรวย ส่วนตัวผมก็มองแบบเดียวกันนะครับ ขายคอร์สอาจจะรวยกว่าด้วยซ้ำแต่เทรดเนี่ยสามารถเป็นอาชีพได้ และเราก็ใช้เวลาน้อยกว่าในการหาเงินนะครับ แล้วก็ยังสามารถสร้างเงินเย็นได้นะครับ อย่างคลิป 10 เหรียญมา 4 ล้านเนี่ย คุณทำได้ 4 ล้านแล้ว หลังจากนั้นคุณจะเอาเงิน 4 ล้านไปปั้นต่อเนี่ยมันทำยากมากนะครับวันละ 5%มันก็ต้องขยายระยะเป็นเดือนหรือเป็นปีนะครับ มันถึงจะง่ายขึ้น เพราะว่ายิ่งเงินเยอะก็ยิ่งมีผลต่ออารมณ์และจิตใจ ถึงแม้ว่าการเทรดของเราจะเก็บกำไรในระดับเปอร์เซ็นต์เท่าเดิม ก็คือทำเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ อย่างเช่นพอร์ต1,000เหรียญทำ5%ก็เท่ากับ 50 เหรียญใช่ไหมครับหมื่นเหรียญ 5%ก็คือ 500 เหรียญ เพิ่มเลข0มาตัวหนึ่งแสนเหรียญ 5%เท่ากับ 5,000 เหรียญ ก็เพิ่มเลข0มาอีกตัวหนึ่ง แต่พอถึงจุดหนึ่งมันก็ยากแล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนจากการเทรดมาเป็นการลงทุน อย่างส่วนตัวผมก็จะเริ่มเบื่อหน่ายกับตลาดและขี้เกียจนะครับ ที่จะมานั่งเฝ้ากราฟก็เทรดแล้วก็ทิ้งไว้ เทรดแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ใครที่อยู่ในสมาชิก KC ก็จะเห็นผมเทรดแบบ run trend ซะมากกว่านะครับ อย่างเช่นกราฟชุดนี้เนี่ยผมก็แจ้งให้พักการเทรดไปเลยนะครับ มาดูระบบเทรดนี้ไปพร้อมกันนะครับ ตั้งค่า indicator ก่อนนะครับ indicator มาที่แทรกนะครับ มาที่ trend นะครับ มาที่ moving average นะครับ เส้น 150 เช่นเดิมนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เส้น 50 ทั้ง 2 เส้นวิธีเป็น exponential นะครับ ใช้กับเป็น close นะครับ สีนี้เราจะให้เป็นสีฟ้านะครับก็กดโอเคเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ ใช้จุดตัดกันของ EMA เป็นจุดเปลี่ยนเทรนนะครับ ถ้า EMA มีลักษณะเป็นแนวนอนนะครับ ก็เป็น sideway นั่นเองนะครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับ เขาจะมีการผันผวนตัดขึ้นลงไปมาแบบนี้นะครับตัดลงตัดขึ้น ตัดลงตัดขึ้นอยู่บ่อยๆเนี่ยคือ sideway นะครับ เริ่มดูจากโซนนี้นะครับ หลังจากที่เขาไหลลงมานะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเขาตัดลงนะครับ แล้วทิ้งตัวเลยนะครับ จุดนี้จะไม่มีจุดให้เราเข้าเลยนะครับ เราก็แค่รอให้เขากลับมา test เส้นนะครับ เข้ามาใกล้เส้นปิดแดงนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นเทรดบ่อยนะครับ ปิดแดงเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา sell แล้วก็วาง SL ไว้ที่เส้นสีฟ้านะครับ ระยะกำไรเราก็เก็บ TP 1 เท่านะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆ ไม่อยากเข้ามาดูกราฟบ่อยนะครับ SL เราวางเส้นเหลืองไปเลยนะครับ ถือยาวๆไปเลยแล้วก็เก็บ TP 1 เท่านะครับ หรือจะ run trend ก็ได้นะครับ ถ้าพอร์ตเราสามารถแบ่ง lot size ในการเทรดได้นะครับ ก็เปิด2ออเดอร์นะครับ ชน TP 1 เท่าเสร็จนะครับ ปั้งปิด1ออเดอร์นะครับ ออเดอร์นี้นะครับ SL ที่อยู่ตรงนี้ ชน TP 1 เท่าเลื่อน SL มากันทุนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ run มาตามเส้นสีฟ้านะครับ หรือ run มาตามต้านของเขานะครับ วางที่ต้านนะครับ เลื่อนลงมาวางที่ต้านนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีโซนนี้เลยนะครับ ที่เกิดต้านก็คือแท่งเขียวและแท่งแดงนะครับ เป็นต้านย่อยนะครับ หลายคนบอกจุดนี้ไม่ใช่ต้าน จุดนั้นไม่ใช่รับนะครับ เรื่องของคุณนะครับ ผมไม่ได้เอาทฤษฎีมาเทรด ผมเอาความเป็นจริงของตลาด ถ้าคุณมองไม่เห็นจุดนี้ ก็เรื่องของคุณนะครับ ถ้าคุณเก่งจริง คุณไม่มานั่งดูคลิปใน YouTube นะครับ ผมบอกได้เลย ผมมาแชร์ประสบการณ์ ผมไม่ได้แชร์ตามทฤษฎีนะครับ คุณจะเทรดแบบไหนเรื่องของคุณนะครับ ไม่ได้สนใจ เพราะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรคุณ บางคนก็ถามระบบเทรด win rate เท่าไหร่ทำไมไม่ทำ win rate ให้เลย อยากรู้ก็backtest เองดิ เป็นเทรดเดอร์เปล่า หรือเป็นนักพนันที่บอกตัวเองว่าเป็นเทรดเดอร์ ไม่ใช่มานั่งมักง่ายดู win rate ที่มันสตาร์ฟไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว แล้วก็มานั่งจินตนาการว่าระบบเทรดมันจะเทรดได้กำไรแบบในคลิป คนที่เขาทำไว้มันไม่ได้ผิดนะครับ แต่คนที่เชื่ออะไรแบบที่ไม่พิสูจน์อะไรเลย ไม่คิดจะทำอะไรด้วยตัวเองเลยเนี่ยหนักเอาเรื่องอยู่ อ่ะ ปล่อยเข้าไปนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ใครอยากศึกษาต่อ ใครอยากเรียนรู้ต่อ มาดูไปพร้อมกัน เราจะเห็นว่าเขาทุบลงไปใช่ไหมครับ การทิ้งตัวลงแรงและไกลก็มีโอกาสย่อกลับได้แรงและไกลเช่นเดียวกัน แต่เราจะรอเข้าที่โซนปลอดภัยคือเส้นฟ้าและเส้นเหลือง จุดนี้จะเห็นว่าเขาดันราคาขึ้นมา ปิดแดงที่เส้นเหลือง เราก็ take action sell นะครับ ออเดอร์แรกเก็บ TP 1 เท่านะครับ ออเดอร์ที่ 2 ก็run trend ไปนะครับ จุดนี้จะเห็นว่าวิ่งได้ไกลถึง TP 4 เท่าเลยทีเดียว เมื่อเขาลงมาแรงก็มีโอกาสพักตัวเช่นเดียวกันนะครับ ความต่างของการพักตัวใน M5 กับ H1 เนี่ยต่างกันนะครับ จุดสังเกตง่ายๆ เมื่อเขาชนเส้นสีเหลืองแล้วนะครับ แล้วหลุดกลับลงไป ไม่สามารถทำลาย low ด้านล่างได้ ซึ่ง low ด้านล่างเนี่ยเขาทิ้งไว้ไกลมากนะครับ โอกาสที่จะลงมาทำลายได้เนี่ยก็ยากมากๆนะครับ จุดนี้เราสังเกตได้ว่าเขาอาจจะมีการยก low ถ้าเราเห็นว่าเขายก low แล้วดันราคาขึ้นมาชนเส้นเหลือง แล้วเกิดบริเวณใกล้เคียงกัน เราคาดการณ์ได้เลยว่าจุดนี้มีโอกาสที่จะเป็น sideway นะครับ เมื่อเรามองว่าจุดนี้เป็น sideway นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือรอให้เขาเบรกกรอบนะครับเขาเบรกกรอบขึ้นไปเราเห็นว่ามีการตัดกันของ EMA นะครับ เมื่อมีการตัดกันของ EMA เนี่ย ถ้าเราเข้าจุดตัดเลยนะครับ บริเวณโซนนี้นะครับ ไกลมากเช่นเดียวกันนะครับ จุดตัดอยู่ที่บริเวณโซนนี้เราหา price action ก่อนหน้านะครับ ก็คือรับย่อย เราหารับย่อยก่อนหน้าแดงเขียวนะครับ แล้วก็วาง แล้วก็เก็บ TP 1 เท่าสั้นๆ เราจะมาเน้นหนักที่จุดย่อนะครับ เมื่อเขาย่อเส้นนะครับ ปิดเขียวแท่งใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ take action buy แล้วก็วาง SL ที่เส้นเหลืองนะครับ จุดนี้ก็วิ่งมาชน TP 1 เท่าได้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยหลุดลงมาชนเส้นเหลือง ปิดเขียวแท่งแบบนี้ไม่เข้านะครับ ใครที่ติดตามซีรีส์ M5 ก็จะรู้ดีนะครับ จุดนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นเส้น EMA เป็นแนวนอนนะครับ เราจะเห็นว่าเขาพยายามดันราคาขึ้นนะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยมีความชันที่ต่ำลงนะครับ เรามองได้ว่าเป็น sideway เมื่อเกิดการ sideway นะครับ มีการตัดลง เรารอให้มีการ retest เส้นสีฟ้านะครับ แต่เขาไม่สามารถ retest ได้แล้วกลับขึ้นไปยืนได้ ตัดลงเสร็จตัดขึ้นทันที ถ้าเราเข้าจุดตัดเนี่ยเราโดนยับเลยนะครับ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่เทรดเส้น EMA ตัดกันจึงแพ้นะครับ แต่เราไม่ได้เทรดโดยการใช้ indicator นะครับ ไม่ใช่ว่าตัดกันขึ้น buy ตัดกันลง sell นะครับ เราใช้ EMA เพื่อเป็นเขตแดนในการแบ่งเทรนด์ให้เห็นแบบชัดเจนเท่านั้นนะครับ ถ้าเข้าทุกจุดตัดนะครับแน่นอนว่าคุณกำไรที่จุดนี้นะครับ แต่จุดเนี้ยคุณขาดทุน จุดนี้คุณก็ขาดทุนนะครับ จุดนี้ก็ขาดทุนอีกนะครับ ตัดลง จุดนี้กำไรนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เงื่อนไขของการย่อนะครับเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถลดความเสียหายได้นะครับเขาต้องย่อเส้นแล้วปิดแดงเราไม่ได้เข้านะครับ ปล่อยไป ขึ้นไปย่อเส้นต้องปิดเขียวไม่มีนะครับ ก็ปล่อยนะครับหลุดลงมาตัดกันลงหรือยังตัดกันลงที่แท่งนี้นะครับ เราต้องรอให้เขาย่อเส้นปิดแดง จุดนี้เราอาจจะโดนเคลียร์ SL ไปนะครับ ระบบที่ดีระบบที่เจ๋ง ไม่ใช่ระบบที่ไม่มี SL แต่เป็นระบบที่สามารถหลบ SL ได้ในระดับหนึ่ง เห็นไหมครับว่าโซนเมื่อสักครู่นี้คุณไม่ได้ take action มันไม่ได้หมายความว่าคุณพลาดโอกาสในการทำกำไร แต่มันอาจจะเป็นจุดที่คุณพลาดโอกาสในการขาดทุนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเทรดเดอร์ที่เก่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเทรดตลอดเวลา เขาต้องรู้ว่าจุดไหนควรเทรด จุดไหนควรพัก จุดไหนควรใช้ความเสี่ยงเต็มกำลัง จุดไหนควรใช้ความเสี่ยงต่ำ ผมมักจะเปรียบเทียบการเทรดเหมือนการขับรถ อย่างเช่นระบบเทรดที่ไม่มี SL ก็เหมือนรถที่ไม่มีเบรก คุณจะกล้าขับมันไหม การเทรดในสภาวะตลาดที่เป็นเทรนด์ก็เปรียบเสมือนเราขับรถในเส้นทางตรง การเทรดในสภาวะตลาดที่เป็น sideway ก็เปรียบเสมือนเราขับรถในถนนที่เป็นตรอกซอกซอย คนที่ฉลาดและขับรถเป็น เขาก็จะใช้ความเร็วในถนนที่เป็นทางตรง แต่จะมีคนโง่เท่านั้นแหละครับ ที่ใช้ความเร็วในถนนที่เป็นตรอกซอกซอย แล้วคุณล่ะครับ เลือกที่จะเป็นคนแบบไหน ตอบตัวเองให้ได้ แล้วเดินหน้าเต็มกำลัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ และคำพูดใดที่ไม่สุภาพ หรือแทงใจดำก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมมีเพียงเจตนาดีที่อยากให้ทุกท่านพัฒนาจากจุดที่เป็นอยู่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านเห็นความจริงในตลาด และมีกำไรมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ 2K Trading สวัสดีครับ